และนี่คือรถจักรยานยนต์ Honda รุ่น XL750 Transalp มูลค่า 394,000 บาท 1 รางวัลกับซื้อมอเตอร์ไซค์ชิงบิกไบค์กับเราในปีนี้ค่ะ และท่านใดที่ซื้อรถจักรยานยนต์หรือจองรถจักรยานยนต์ภายในงานปีนี้ Motor Expo 2023 สามารถขอแบบฟอร์ม เพื่อกรอกรายละเอียดให้ครบถ้วน เพื่อลุ้นรางวัลซื้อมอเตอร์ไซค์ชิงบิกไบค์กับเราได้ และอย่าลืมนำใบจองตัวจริงพร้อมแบบฟอร์มกรอกรายละเอียดให้ครบถ้วน เพื่อลุ้นรางวัลซื้อมอเตอร์ไซค์ชิงบิกไบค์ที่จุดลงทะเบียนของเราด้านนี้ Challenger 2 เสาร์ที่ 24 หลังบูธฮุนไดนั่นเองค่ะ